ผมนี่ เอฟ ซี คุณหนูเนี่ย มานานแล้วล่ะ
อ๋อ เอฟ ซี มานานแล้วใช่ไหมครับ
ครับผมบทดูดูดูลำไยไงดูลำไย ลำไยคุณหนูทำ คือเลยอะ
สวัสดีครับวันนี้ผมจะพาพี่น้องทุกท่านนะครับ มาดูแผงผลไม้นะครับวันนี้มาเจอ เอฟ ซี นะครับไม่นึกว่าฝันนะว่าจะมาเจอ เอฟ ซี เพราะว่าวันนี้ผมจะไปลพบุรีนะครับแล้วก็ จะซื้อ ซื้อลำไยนะครับไปฝากพี่ๆน้องๆนะครับเพราะสวนตัวเองเป็นดอกนะครับต้องมาซื้อซื้อที่แผงนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวมาดูพี่เขาคัดลำไยอยู่นะครับ คุณพี่เขาดูช่อง YouTube ผมนะครับผมก็มาซื้อไปฝากพี่น้องหลายเที่ยวแล้วครับ วันนี้ไม่ได้ใส่แมสมานะคุณพี่ก็เลยจำได้นะครับ
เจนหนูรออยู่แล้วล่ะ
อ๋อ ขอบคุณครับ
คนรอคนรอคนรอ
อ๋อครับ นี่ครับคัดสวยงามเลยนะครับ อ่าพี่น้องท่านไหนที่มาจันทบุรีนะครับถ้าผ่านถนนจันทบุรีสระแก้วนี่แวะได้นะครับตรงนี้อยู่ตรงไหนครับคุณพี่
ตะมูลครับ
อยู่ตะมูลนะ
ตามูล
อ๋ออยู่ตรงตามูลครับ อ่าที่มีไฟแดงนะพี่เนาะ
ครับครับไฟแดง
อ่าไฟแดง
ก่อนก่อนไฟแดงตะมูล สามแยกตะมูลอ่ะ
สามแยกตะมูลนะ
ครับผม
ครับ ไม่มีอะไรเด่นๆเลยเนาะจะได้เห็นเนาะ
ครับ
อ๋ออยู่ข้างโรงเรียนเตรียมนะฮะ
โรงเรียน ครับผม
โอเค วันนี้ช่องลำไยคุณหนูพามา <laughs> พามาชมแผงลำไยนะครับนี่นะครับ เห็นไหมครับน้องเขากำมาให้นะครับ นี่ ครับนี่เปิดขายทุกวันไหมครับ
ขายทุกวันค่ะ
ขายทุกวันเนาะอ่า
วันหยุดค่ะ นั่นเลยค่ะ
ครับผมแต่ออนไลน์ไม่ได้ไม่ได้ส่งนะครับ
ครับผม
อืมเพราะว่าคุณพี่เขาเปิดแผงนะออนไลน์ยังไม่ได้ส่งนะครับ ใครสนใจก็แวะมาได้นะครับแวะมาซื้อมาอุดหนุนคุณพี่เขาได้นะครับลำไยสวยๆนะครับ ผมมาซื้อหลายเที่ยวแล้วนะครับ อ่าซื้อหลายเที่ยวแล้ว แล้วไม่รู้ว่าคุณพี่ก็เป็น เอฟ ซี ผมด้วยนะ พอดีวันนี้คุณพี่ก็ทักผมก็ยังงงนะคุณพี่ก็บอกอ๋อพอดีดูในช่อง YouTube นะครับอ๋อเจอ เอฟ ซี ตัวจริงนะครับ ขอบคุณคุณพี่ด้วยนะครับที่เข้าไปติดตามช่องผมนะเข้าไปดูช่องผม
ครับผม ครับผม พอดีบ้านผมก็ทำลำไยอะครับ
อ่า
บ้านลำไยผมก็ดูของช่องคุณหนู ช่องคุณหนู ทำลำไยผมก็ติดตามนะครับ
ครับผมขอบคุณมากๆเลยนะครับ
ครับผม
อ่าเนาะบ้านเราลำไยเป็นผลไม้เบอร์หนึ่งนะบ้านเราใช่
เบอร์หนึ่ง พระเอกพระเอก
อร่อยด้วยเนาะหวานด้วย
ครับ หวานนะ
อยากให้พี่น้องทุกท่านได้ชิมนะครับหรือว่า อ่าพี่น้องที่อยู่ต่างประเทศนะครับถ้ามีโอกาสมาเที่ยวสอยดาวนะครับแวะมาได้นะแผงพี่เขานะครับ เป็นกันเองนะครับแล้วก็มีของคุณภาพนะครับของคุณภาพ
แถมแถมทุกคน
มีแถมด้วยนะเห็นไหม
ของของไม่ดีไม่ต้องเอาไปครับ
นี่ ต้องอย่างนั้นฮะเราเป็น คน เกษตรกรคุณภาพต้องอย่างนี้แหละ
ครับผม
ขายด้วยนะครับอันไหนแถมได้แถมนะครับ
อันนี้เหมาไปเยอะมาก
ครับผม
ลูกยัง
สวยนะครับลำไยคุณพี่เขาสวยมากนะครับเขาคัดมาสวยเลยนะครับ เพราะว่าลำไยสวนผมยังไม่มีนะครับอาศัยซื้อของชาวบ้านไปฝากนะครับ <laughs> น้อยนามีลองกองมีนะครับ
ฝากไว้อย่างนี้นะ นั้นเป็นเป็น
หวานนะครับ
อ่ะพี่ น้ำผึ้งก็มีใช่ไหม
น้ำผึ้งน้ำผึ้งน้ำผึ้งอันนี้น้ำผึ้งลำไยอะครับน้ำผึ้งลำไย
อ๋อน้ำผึ้งดอกลำไย
ครับผม
อย่างนี้ขายขวดเท่าไหร่ครับ
อันนี้ขวด ร้อยห้าสิบครับอันนี้
อันนี้ร้อยห้าสิบ
อันนี้สองร้อยห้าสิบครับขวดใหญ่
อ๋ออันนี้ขวดใหญ่สองร้อยห้าสิบเนาะ
ขวดใหญ่
อ๋อ นี่น้ำผึ้งแท้ๆนะครับน้ำผึ้งจากดอก
น้ำผึ้งแท้ครับน้ำผึ้งแท้
ดอกลำไย
การันตีได้ การันตีได้เลยครับ
ครับ อ่าพี่น้องท่านไหนผ่านมามาได้นะครับแวะมาได้เลยนะครับ ผม นอกจากทำสวนลำไยแล้วมาหัดรีวิวช่วยพี่เขาด้วยนะ
สวัสดีครับขอบคุณมากเลย
<laughs> ครับ อ่าวันนี้วันนี้ผมก็อ่าทั้งลำทั้งลำไยทั้งลำกองนะครับอุดหนุนพี่เขาไปเพราะว่าของพี่เขาสวยจริงๆนะครับ
คนมาซื้อก็สวย
ทำไม
คนมาซื้อก็สวย
เสียหนูก็หล่อนั่นน่ะ
นี่นางเอกช่องผมกำลังเลือกลองกองอยู่นะ
ถ้าไม่หวานยินดีคืนเงินแล้วคืนของได้เลยครับ
นี่นะพี่เขาการันตีนะถ้าไม่หวานยินดี
ดีคืนเงินเลยครับ
คืนเงินนะครับ <laughs> วันนี้ต้องทำคลิปเลยครับเพราะว่าพี่เขาเป็น เอฟ ซี ตัวยงครับต้องทำคลิปเลย <laughs> ชอบครับผมชอบเห็น คนบ้านเรามาเปิดแผงนี้ครับจะได้ ขายลำไยดีๆให้พี่น้องได้ชิมกันนะครับ ต้องไว้หน้ารถนะ ตอนนี้ผมก็ได้ซื้อเรียบร้อยแล้วนะครับทั้งลำไยลองกองของฝากนะครับเดี๋ยวผมวันนี้ผมขออนุญาต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ เอฟ ซี นะครับ เอฟ ซี วันนี้ผมมาอุดหนุนพี่เขานะครับ
ครับขอบคุณครับ
คุณพี่ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตโอเคครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอให้เฮงๆนะครับขอให้ขายเฮงๆขายได้เยอะนะครับ โอเคครับผมสวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะ
ครับสวัสดีครับ เย้ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ